มาถึงช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า พี่น้องครับวันนี้เรามาถึงพระธรรม ปฐมกาลบทที่ สามสิบเก้านะครับ หัวข้อวันนี้คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดพี่น้องครับในขณะที่โยเซฟ ถูกขายไปที่อียิปต์เขาเจอกับความยากลำบาก โยเซฟต้องเจอกับอะไรบ้างในเส้นทางชีวิต แล้วโยเซฟ เป็นแบบอย่างการทำดีที่สุดในแต่ละวันอย่างไร เรามาดูด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องครับอ่านทุกวันวันละบทไม่นานก็ จบเล่มนะครับอ่านไปเรื่อยๆนะครับรับรองเราก็จะมี พระคำของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐานทั้งหมดในพระคัมภีร์ไบเบิลที่เราใช้เป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตเราก็จะได้อ่านครบ นะครับอย่า อย่าหยุดที่จะอ่านพระคำของพระองค์เราจะใช้เวลาร่วมกันเราจะใช้เวลาแต่ละวันอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับรับรอง ทุก บททุกข้อทุกตอนเราได้อ่านร่วมกันอย่างแน่นอนนะครับเราจะอ่านพระธรรมปฐมกาลบทที่สามสิบเก้าร่วมกันโยเซฟถูกพาลงไปยังอียิปต์แล้วโปติฟาขุนนางของฟาโรห์ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ซึ่งเป็นคนอียิปต์ซื้อท่านไว้จากมือพวกอิชมาเอลที่พาท่านมาที่นั่น พี่น้องครับฟาโรห์ก็เป็นชื่อเรียกเหมือนกับเราเรียกกษัตริย์นะเป็นชื่อเรียก กษัตริย์ของคนอียิปต์นะครับชาวอียิปต์ในสมัยโบราณเนี่ยมีความแตกต่างกันมากนะคนที่ร่ำรวยก็รวยมากคนที่ยากจนก็ลำบากมากเหมือนกันความแตกต่าง ใน การใช้ชีวิตเนี่ยเยอะมากนะครับ โยเซฟถูกพาลงไปยังอียิปต์โยเซฟถูกนำมาถึงอียิปต์ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย ก่อนคศ ประมาณสองร้อยปีหลังจากที่ พระเจ้าเรียกอับราฮัมนะครับโยเซฟต้องเผชิญกับการทดสอบอย่างหนัก สามอย่างในอียิปต์นั่นก็คือการทดสอบเรื่องความบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นการทดสอบที่มักจะเกิดขึ้นกับคนหนุ่มสาวที่ต้องอยู่ห่างไกลบ้าน การทดสอบเรื่องโอกาสในการแก้แค้น นะแล้วก็เป็นการทดสอบที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกทำร้าย และการทดสอบเรื่องการเผชิญหน้ากับความตาย เขาสามารถที่จะฟันฝ่าการทดสอบแต่ละเรื่องได้โดยยึดมั่นใน การไว้วางใจในพระเจ้า และพระสัญญาของพระองค์เป็นน้องครับนี่คือ แบบอย่างการทดสอบที่โยเซฟ ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้เห็นนะครับเราจะอ่านกันต่อเนาะข้อที่สองพระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟท่านจึงประสบความสำเร็จท่านอยู่ในบ้านคนอียิปต์นายของท่านพี่น้องครับในขณะที่ ถูกขายไปเป็นทาสอยู่ในตลาดค้าทาสแล้วก็ถูกซื้อไปใช้เป็นใช้อย่างทาส พี่น้องครับคนที่อยู่ในสถานการณ์ยากลำบากแบบนั้นถูกกระทำอย่างอยุติธรรมแบบนั้น พระเจ้าทรงทอดพระเนตรแล้วก็พระองค์ทรงเห็นว่า เขาคือผู้ประสบความสำเร็จ ในขณะนี้ชีวิตของเราที่เราเผชิญอยู่เราเผชิญกับความยากลำบากอะไรเราเผชิญกับความทุกข์อะไรพี่น้องครับในขณะที่เราเผชิญอยู่ความทุกข์เรากำลังมองชีวิตของเราเหมือนกับคนล้มเหลวหรือเปล่าเหมือนกับคนพ่ายแพ้ไหมเหมือนกับคนที่ไม่มีจุดหมายปลายทางไหมเหมือนกับคนที่ ไม่มีอนาคตหรือเปล่า แต่สำหรับพระเจ้าพระองค์ทรงทอดพระเนตรเราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มนุษย์จะมองเราเป็นเหมือนทาสเป็นเหมือนเครื่องมือเป็นเหมือนแรงงานเป็นเหมือนสินค้า หรือเป็นเหมือนอะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับพระเจ้าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรประชากรของพระองค์อย่าง พระประสงค์ของพระองค์อย่างที่เป็นที่พระเจ้าประทานแล้วก็วางแผนไว้ฉะนั้นทุกคนเป็นคนที่พระเจ้าสร้างให้ประสบความสำเร็จเอเมนไหมครับชีวิตของพี่น้องเป็นชีวิตที่ จะไปสู่ความสำเร็จถึงแม้เวลานี้เราจะเจอกับความยากลำบากเจอกับความทุกข์ขอให้ท่านได้รู้ว่า เป้าหมายปลายทางคือความสำเร็จมันคือขบวนการมือคือขั้นตอนหนึ่งมันคือช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญ ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จเราจะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายขอให้เรายืนหยัดแล้วก็อดทน วันนี้เราเจอความยากลำบากเราเจอกับความ ยุ่งยากมากมายไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แต่มันคือ ก้าวหนึ่งของความสำเร็จที่เราจะเจอกับ ปัญหาอุปสรรคความล้มเหลวก่อนที่เราจะเจอความสำเร็จนะพระพระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟ พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าการแยกออกจากครอบครัวของโยเซฟนั้นเป็นไปตามการทรงนำของพระเจ้าซึ่งแตกต่างจากการแยกตัวออกจากครอบครัวของ ยูดาห์ที่เราได้อ่านไปเมื่อ บทที่สามสิบแปดเขาออกจากบ้านของเขาครอบครัวของเขาก็ไปแต่งงานกับคนคานาอันแล้วก็มีความผิดความบาปในเรื่องของการล่วงประเวณีแต่สำหรับโยเซฟพระเจ้าทรงมีแผนการการถูกแยกออกจากบ้านจากครอบครัวของโยเซฟอยู่ในการทรงนำของพระเจ้าพระเจ้าทรงกำลังทำการผ่านโยเซฟและสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของโยเซฟเพื่อพิทักษ์รักษาครอบครัวอิสราเอล และทรงนำพวกเขากลับมารวมกันอีกครั้งตามพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับชีวิตของเราสถานการณ์ชีวิตของเราที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเพราะว่าเราออกห่างพระเจ้าหรือว่าเป็นเพราะว่าพระเจ้าให้เราเข้าไปสู่สถานการณ์นั้น ข้อที่สามนายของท่านก็เห็นว่าพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่านและพระยาเวห์ทรงให้การงานทุกอย่างที่มือท่านทำสำเร็จนะครับถ้าพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราแผนการของพระองค์เราทำตามแผนการของพระองค์เราเผชิญกับความยากลำบากโดยที่มองที่พระองค์พระเจ้าจะประทาน ความสำเร็จให้กับเรา งานทุกอย่างที่ทำ ก็สำเร็จ งานทุกอย่างที่เราทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระองค์จะอวยพรให้สำเร็จ เอเมนนะครับไม่ว่าเราทำอะไรงานนั้นจะสำเร็จจะไม่ล้มเหลว จะไม่ไปสู่ ความ พ่ายแพ้หรือ ความ ล้มลงในบาปอย่างแน่นอนข้อที่สี่โยเซฟเป็นที่โปรดปรานของนายและท่านรับใช้นายนายก็ตั้งให้เป็นผู้ดูแลบ้านและมอบทุกสิ่งที่เขามีไว้ในมือของท่าน ตั้งแต่ โปติฟาตั้งโยเซฟให้เป็นผู้ดูแลบ้านและทุกสิ่งที่เขามีแล้วพระยาเวห์ก็ทรงอวยพรแก่ครอบครัวของคนอียิปต์นั้นเพราะเห็นแก่โยเซฟ และพระพรของพระยาเวห์มาเหนือทุกสิ่งที่เขามีทั้งในบ้านและในนา เขามอบทุกอย่างของเขาไว้ในความดูแลของโยเซฟเมื่อมีท่านแล้วเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่สิ่งใดเลยเว้นแต่อาหารที่เขารับประทานโยเซฟนั้นรูปร่างหน้าตาดีพี่น้องครับพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับโยเซฟโยเซฟทำอย่างดีที่สุดถึงแม้ว่าอยู่ในสภาพของการเป็นทาสเขาก็เป็นทาสที่ดีที่สุด เขาอยู่ในความยากลำบากในขณะที่เขาอยู่ในความยากลำบากเขาก็ยังทำอย่างดีที่สุดพี่น้องครับ วันนี้หัวข้อคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดไม่ว่าเราอยู่อยู่ในสถานะอะไรขอให้เราอยู่ในสถานะนั้นอย่างดีที่สุด เรารับใช้พระเจ้าในตำแหน่งในฐานะอะไรเราทำอย่างดีที่สุดการงานอาชีพของเราเราอยู่ในตำแหน่งฐานะอะไรเราจะทำอย่างดีที่สุด เราเป็นนักเรียนนักศึกษาเราจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ ตั้งใจเรียนอย่างดีที่สุด เรา ทำอะไรอยู่ในนี้ขอให้เราทำอย่างดีที่สุดเอเมนนะครับ พี่น้องครับ เมื่อโยเซฟทำอย่างดีที่สุดสิ่งที่เราเห็นก็คือพระเจ้าอวยพรเขา และพระเจ้าให้เขาเป็นที่โปรดปรานของโปติฟาซึ่งเป็นเจ้านายของเขา เป็นนายทาสของเขา เมื่อเราทำอย่างดีที่สุดพี่น้องครับคนรอบข้างจะชื่นชมในการทำงานของเราในชีวิตของเราเอเมนนะครับนะเพื่อนร่วมงานจะโอเคกับเรานะเจ้านายของเราหัวหน้าของเราบอสของเราจะโอเคกับเรานะครับลูกค้าของเราจะโอเคกับเราโปรดปรานเรา จะพอใจในสิ่งที่เราทำ พระเจ้าโปรดปรานชีวิตของเรา พี่น้องครับขอให้เราได้ทำอย่างนี้ที่สุดและเราจะเป็นที่โปรดปรานของคนรอบข้างแล้วก็ขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โยเซฟไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิดในขณะที่เขาเจอของความยากลำบากนะเขาไม่ได้บ่นต่อว่าพระเจ้าว่าทำไมเขาต้องมาเผชิญกับการเป็นทาสในอียิปต์ทำไมจะต้องถูกใช้อย่างอยุติธรรมทำไมจะต้องเผชิญกับความยากลำบากในขณะที่เขาอยู่ที่บ้านโอ้พ่อของเขาก็ดูแลเขาให้เสื้อผ้าอย่างดีกับเขาแล้วก็ รักเขามากกว่าพี่น้องของพี่น้องคนอื่นๆแต่ทำไม พระเจ้าต้องให้เขาเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ในขณะที่เขาเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเขาไม่ได้โทษคุณพ่อของเขาไม่ได้โทษพี่ชายของเขาที่ขายเขาไปยังอียิปต์เขาไม่ได้โทษเจ้านายเขาไม่ได้โทษใครเลยแต่เขามองที่พระเจ้า เขาทำอย่างดีที่สุดเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าไม่ว่าเราอยู่ในสถานการณ์อะไรในเวลานี้ ให้เราใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดตรงนี้และชีวิตของเราจะถูกนำไปสู่ความสำเร็จเอเมนนะครับเจ้านายของเขาไม่ต้องทำอะไรเลยพี่น้องครับเมื่อเราอยู่ในที่ทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านอยู่ในที่หนึ่งที่ใดเราจะทำอย่างดีที่สุดจน เจ้านายหรือหัวหน้างานของเราเขาก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นเราเป็นคนที่นำพระพรไปสู่ครอบครัวไปสู่บ้านไปสู่เมืองไปสู่ที่ที่เราอยู่ ที่ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนที่นั่นพระเจ้าก็อวยพร เราจะเป็นคนแห่งพระพรเอเมนนะครับ ขอให้ทุกที่ทุกแห่งที่เราอยู่ ได้เป็นสถานที่ที่พระเจ้าโปรดปรานและพระเจ้าให้ไปสู่ความสำเร็จขอให้คริสเตียนทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยที่จะเป็นเหตุให้ พระเจ้าอวยพระพรประเทศไทยแล้วก็ให้ประเทศไทยไปสู่ประเทศการเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองเป็นประเทศที่ยกระดับขึ้นในทุกด้านเอเมนนะครับเราจะเป็นคริสเตียนที่ดีที่สุดในประเทศไทยเอเมนขอพระเจ้านำเรานะครับและ พระคำของพระเจ้าบอกว่าโยเซฟก็เติบโตขึ้นเนาะเป็นคนหนุ่มที่หน้าตาดีทีเดียวนะครับ เนาะข้อที่ ข้อที่เจ็ดโยมาภายหลังภรรยาของนายจ้องมองโยเซฟและชวนว่ามานอนกับฉันเถิด แต่ท่านปฏิเสธและตอบภรรยาของนายว่าคิดดูเถิดเมื่อมีข้าพเจ้านายก็ไม่ได้ห่วงสิ่งใดซึ่งโยในบ้านเรือน นายได้มอบของทุกอย่างที่มีอยู่ไว้ในมือข้าพเจ้า ในบ้านนี้นายก็ ไม่ใหญ่กว่าข้าพเจ้านายไม่ได้หวงสิ่งใดจากข้าพเจ้าเว้นแต่ตัวท่านเพราะเป็นภรรยาของนายข้าพเจ้าจะทำชั่วร้ายใหญ่หลวงนี้และทำบาปต่อพระเจ้าอย่างไรได้ พี่น้องครับมีการล่อลวงมีการทดลองเกิดขึ้นเป็นการทดลองเรื่องเพศซึ่งเป็นการทดลองที่ซาตานวิญญาณชั่วใช้เป็นเครื่องมือทำลายคนของพระองค์ทำลายประชากรของพระองค์ ทำให้ผู้คนต้อง ตรอมตรมอยู่กับความทุกข์ความ ทรมาน ในขณะที่ ถูกโจมตีด้วยการทดลองแล้วก็แพ้แพ้การทดลอง แต่ โยเซฟปฏิเสธ ภรรยาของโปติฟาหลอกล่อโยเซฟไม่สำเร็จ เพราะโยเซฟต่อสู้กับการทดลองนี้โดยบอกว่า เป็นการกระทำที่ทำบาปต่อพระเจ้าพี่น้องครับจงจำไว้ว่าบาปทางเพศนั้นไม่ใช่เป็นบาประหว่างคนสองคนที่สมยอมกันเท่านั้นแต่เป็นการไม่เชื่อฟังพระเจ้า การทำบาปต่อพระเจ้าบาปทุกอย่างรวมถึงบาปเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ในชีวิตสมรสนั่นคือการล่วงประเวณีโดยพื้นฐานแล้วเป็นบาปต่อพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยความเจ็บปวดผ่านทางการพิพากษาของพระเจ้าเหนือชีวิตและครอบครัวของท่าน ท่าน นะ โยเซฟเนี่ยได้หนีนะ ท่านหนี โยเซฟซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าและก็มีความจงรักภักดีต่อโปติฟานะเขาได้ต่อสู้กับบาปอย่าง ไม่หยุดหย่อน เขามีชัยชนะเหนือการทดลองเพราะเขาตัดสินใจมาก่อนแล้วว่าจะเชื่อฟังพระเจ้า เขาจะไม่ทำบาปต่อพระองค์ถึงแม้ว่าสถานการณ์รอบข้างอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมเขาไม่ประชดประชันหรือเขาไม่ทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเขาไม่ทำบาปต่อพระเจ้าเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเช่นนี้พี่น้องครับ เรา จะไม่มีเรื่องอะไรที่จะมา เป็นข้ออ้างหรือโทษคนนู้นคนนั้นคนนี้เลยนะครับเราจะเป็นคนรับผิดชอบตัวของเราเองนะครับที่จะไม่ทำผิดต่อพระเจ้าข้อที่สิบนะครับแม้นางชวนโยเซฟวันแล้ววันเล่าท่านก็ไม่ยอมฟัง นางคือที่จะไปนอนกับนางหรืออยู่ด้วยกับ อยู่ด้วยกันกับนางวันหนึ่งท่านเข้าไปในบ้านเพื่อทำงานของท่านไม่มีชายประจำบ้านคนใดอยู่ในนั้นนางก็คว้าผ้าพันตัวของท่านไว้แล้วพูดว่ามานอนกับฉันเถิดแต่ท่านทิ้งผ้าพันตัวไว้ ใน มือนางหนีออกไปข้างนอกเมื่อนางเห็นว่าท่านทิ้งผ้าพันตัวไว้ในมือของนาง หนีไปข้างนอกแล้วนางก็ร้องเรียกพวกผู้ชายประจำบ้านของนางมาบอกว่าดูสินายเอาคนฮิบรูมาเพื่อเหยียดหยามพวกเรา มันเข้ามาหาจะนอนกับฉันแต่ฉันร้องเสียงดังเมื่อมันได้ยินเสียง ส่งเสียงร้องขึ้นมันก็ทิ้งผ้าพันตัวไว้กับฉันหนีออกไปข้างนอก โยเซฟพยายาม เสี่ยง เลี่ยง นะ ปฏิเสธต่อสู้แล้วก็ เอาชนะต่อบาปแล้วก็วิ่งหนีออกไป บางครั้ง การพยายามที่จะ หลีกเลี่ยงอย่างเดียว ก็ไม่ได้ผลเราต้องหนีเราต้องหนีออกไป เพื่อที่จะให้พ้นการทดลอง ที่หนักๆโดยเฉพาะการทดลองเรื่องเพศเราจะต้องหนีห่างจาก ภาพลามกอนาจารในอินเทอร์เน็ตเราจะต้องหนีจาก เพศตรงข้ามเราจะไม่อยู่สองต่อสองถ้าไม่ใช่สามีภรรยากัน เราจะต้องหนีเราจะต้องหลีกเราจะต้องอยู่ห่างไว้ เราต้องอยู่ในสายตาของคนอื่นๆอยู่เสมอ ข้อที่สิบหกแล้วนางก็เก็บผ้าพันตัวไว้ใกล้ตัวจนนายของท่านกลับมาบ้านแล้วนางก็บอกกับเขาดังนี้ทาสฮิบรูที่ท่านนำมาให้ ไว้นั้นเข้ามาหาจะเหยียดหยามฉันเมื่อฉันส่งเสียงร้องขึ้นมันก็ทิ้งผ้าพันตัวไว้กับฉันหนีออกไปข้างนอกเมื่อนายของท่านได้ฟังคำบอกเล่าของภรรยาว่าทาสของท่าน ทำกับฉันดังนั้นก็โกรธนักจึงเอาโยเซฟไปไว้ในคุกขังไป ไว้ใน คุกที่ขังนักโทษหลวงท่านก็ถูกขังอยู่ที่นั่น พี่น้องครับ โยเซฟถูก ขังคุก โยเซฟติดคุก ทนโยเซฟถูกพิพากษาโดยไม่มีการไต่สวนไม่มีการสอบพยานไม่มีการ มามาถามว่าเป็นความจริงไหมมีพยานหลักฐานไหมนะไม่มีเลยพี่น้องครับในขณะที่ เราเผชิญกับการอยุติธรรมการถูกตัดสินด้วยคนรอบข้างด้วยมนุษย์หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ ถูก ทุกข์ทรมานถูกคุมขังพี่น้องครับ ขอพระเจ้านำเรา นะ ขอให้เราได้เผชิญกับความอยุติธรรมโดยกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า โยเซฟถูกขังนักไว้ในคุกที่เป็นนักโทษหลวงก็คือเป็นคุกที่ มี เขาเรียกว่าเป็นคุกที่มี ความเข้มข้นเข้มแข็งสูงนะครับ การมีชัยเหนือการทดลองและความซื่อสัตย์ที่มีต่อพระเจ้าไม่ได้ส่งผลให้ เราได้รับ ความยุติธรรมหรือบำเหน็จทันทีทันใดนะความสัตย์ซื่อของโยเซฟก็ยังเจอกับความยากลำบากการอยุติธรรมโยเซฟต้องทนทุกข์เพราะความชอบธรรมของเขาเช่นเดียวกันพี่น้องครับเมื่อเรายืนอยู่ในทางของพระเจ้าเราอยู่ในความชอบธรรมของพระองค์ คริสเตียนจำนวนไม่น้อยถูกกระทำอย่างอยุติธรรมเพราะความเชื่อของเขา ขอให้เราได้ มีสันติสุขแล้วก็มีความสุข เมื่อเราเผชิญกับ ความ ไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นนะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าพระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ ทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อท่านและทรงให้พัสดีโปรดปรานท่านพี่น้องครับพระเจ้าทรงทอดพระเนตรโยเซฟในขณะที่ โยเซฟเผชิญกับความอยุติธรรมพระเจ้าทรงอยู่ด้วยพระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงพี่น้องครับในขณะที่เราเจอกับ สิ่งที่ไม่ถูก ไม่ไม่ยุติธรรมนะพระเจ้าทรง รักเรา พระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงให้กับเรา และพระองค์ทรงนำเรา ใน ขณะที่เราอยู่ในความพระองค์เสริมกำลังเราพระองค์ทรงประทานเรี่ยวแรงกับเรานะ พระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟในบทที่สามสิบเก้านี้บันทึกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับโยเซฟถึงสี่ครั้งด้วยกันพี่น้องครับเพราะโยเซฟถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทรงให้เกียรติ เขาพระองค์ทรงให้เกียรติแล้วก็ยกชูแล้วก็อยู่ด้วยกับคนที่ถวายเกียรติแด่พระองค์บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าและยอมรับพระองค์ในทุกวิถีทางจะ ก็ได้รับพระสัญญาที่ว่าพระเจ้าจะทรงกระทำให้ทางของพวกเขาราบรื่น ข้อที่ยี่สิบสองพัสดีก็มอบนักโทษทั้งหมดในเรือนจำไว้ในความดูแลของโยเซฟการงานที่ทำในที่นั้นทุกอย่างโยเซฟก็เป็นผู้ทำพี่น้องครับติดคุกอย่างไม่อายุติธรรม แต่เขาก็ยังทำหน้าที่เป็นนักโทษที่ดีที่สุด นะเขาไม่ อุทธรณ์เขาไม่ฎีกาเขาไม่โวยวายว่าเนี่ยเขาถูกจับเพราะว่าเขาไม่ได้ผิดนะเขาไม่ได้ทำอย่างที่ถูกตัดสินมานะเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะเขาไม่พูดอะไรเลยแต่เขาทำอย่างนี้สุดจนพัสดีหรือหัวหน้า ผู้หัวหน้าเจ้าหน้าที่ ก็มอบหมายดูแลพี่น้องครับอยู่ในบ้าน ก็เป็นผู้ดูแลบ้านรับผิดชอบทั้งหมดอยู่ในคุกเขาก็ทำอย่างดีจนได้เป็นผู้ดูแลนักโทษคนอื่นๆ ขอพระเจ้านำเราที่เราจะทำอย่างดีที่สุดในฐานะที่เป็นนักโทษนะ และก็ทาสคนหนึ่งโยเซฟน่าจะรู้สึกว่าสิ้นหวังนะแต่เขาทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุด ความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ท่าทีเชิงบวกของเขาปรากฏเด่นชัดในสายตา ของผู้คุมโยเซฟจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลนักโทษ พี่น้องเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนมืดมนไร้หนทางไร้อนาคตหรือเปล่าในวันนี้ ขอให้แบบอย่างของโยเซฟที่จะเป็นแบบอย่างในการทำงานถึงแม้ว่าเราทำอะไรนะเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งที่เราผิดชอบเราจะทำอย่างดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นที่ในบ้านที่ทำงานที่โรงเรียน ที่ชุมชนหมู่บ้าน นะ ต้องจำไว้ว่าพระเจ้าทรงพลิกสถานการณ์ชีวิตของโยเซฟได้พระองค์จะทรงพลิกสถานการณ์ชีวิตของพวกเราได้ด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับ นะมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า เราทำแต่ละวัน ได้ดีมากน้อยเพียงไรแล้วในวันนี้ ขอบพระคุณพระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคน ทำแต่ละวันอย่างดีที่สุดเพราะว่าเราไม่ได้ทำด้วยกำลังเรี่ยวแรงของความเป็นมนุษย์แต่เราทำด้วยกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเอเมนไหมครับขอพระเจ้าเสริมกำลังแล้วก็ขอพระองค์ทรงนำเราที่เราจะเรียนรู้ในเมื่อเราอ่านพระคำของพระองค์แล้วก็รู้ว่า บรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตในพระคำของพระองค์เป็นอย่างไรเราทำตามเชื่อฟัง เราก็สามารถที่จะทำแต่ละวันอย่างดีที่สุด คุณจะเอาชนะการทดลอง ได้อย่างไรในขณะที่เผชิญกับการทดลอง เผชิญกับความยุ่งยากพี่น้องครับอาจจะไม่ใช่เรื่องเพศนะแต่ในขณะที่เราค้าขายอยู่โอ้ขายก็ยากขายก็ลำบากนะแต่มีคนมาล่อหรือมาเสนอโอ้ยคุณค้าขายของแบบนี้คุณกว่าจะได้กำไรคุณกว่าจะร่ำรวยมันยากนะมันลำบากนะเอาเอาสินค้าแบบนี้ดีกว่าเอาสินค้าสีเทาสินค้าที่ผิดกฎหมายมาล่อพี่น้องครับนี่คือการทดลองเหมือนกันเราจะชนะการทดลองนั้นได้อย่างไร เราไม่สามารถที่จะชนะได้ถ้าเรา ต่อสู้ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เราก็ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งกำลังจากพระเจ้ามองที่พระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์ยำเกรงพระองค์ไม่ทำบาปต่อพระองค์ ไอ้แบบอย่างของโยเซฟเป็นแบบอย่างในการต่อสู้กับบาปของพวกเราแล้วเราก็จะมีชัยชนะเหนือบาปทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นมาในรูปแบบใดนะไม่ว่าจะมาใน เรื่องเพศเรื่องของเงินเรื่องของชื่อเสียงหรือความเย่อหยิ่งทุกด้านเราจะ เอาชนะได้เอเมนจะแบ่งปันและหนุนใจคนรอบข้างให้ทำวันนี้ได้ดีที่สุดได้อย่างไรพี่น้องครับชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ เป็น เป็นไอดอลเป็นต้นแบบหรือ คนรอบข้างเนี่ยมองชีวิตของเรามนุษย์จะมอง มนุษย์เนี่ย ตาจะดีกว่าหู ฉะนั้นสายตาของมนุษย์จะมองดูที่ชีวิตคนรอบข้างและ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะซาตานเนี่ยจะใช้สายตาของมนุษย์เนี่ยมองในสิ่งที่บกพร่องในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เอาไปเลียนแบบคนที่เป็นต้นแบบดีๆเยอะแยะมากมาย ไม่ได้ทำตาม แต่มนุษย์มักจะทำตามต้นแบบแบบอย่างที่ใช้ไม่ได้แบบอย่างที่เลวๆแบบอย่างที่ไม่ดีฉะนั้นเราเองจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีเราจะไม่ให้แม้แต่สิ่งเดียวที่ปรากฏหรือออกมาในชีวิตของที่ไม่ได้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อเรามีชีวิตทำวันนี้อย่างดีที่สุดก็จะเป็นที่หนุนใจให้กับหลายๆคนที่จะทำอย่างดีที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าข้าเราปรารถนาที่จะทำอย่างดีที่สุดเหมือนโยเซฟถึงแม้ว่าจะเจอกับ การอยุติธรรมแต่เขาก็รับผิดชอบทำและพระองค์ทรงอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จทุกอย่างที่เขาทำก็ เป็นพรเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำเราเหมือนโยเซฟเช่นเดียวกันพระองค์เจ้าข้า เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มนะครับขอให้เรา ได้เรียนรู้แล้วก็ เติบโตเข้มแข็งขึ้นนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป